สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา ส่องเลขกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 16 มีนานะคะ วันหวยออกค่ะ
ค่ะ แล้วแต่นะคะ สาธุ สาธุด้วยนะคะ <coughs> นะคะ อันนี้ยาย่าก็มาให้ดูเพื่อเป็นเอาใจคอหวย <laughs> นะคะ นะคะ อันนี้ก็มาส่องเมื่อคืนมาแล้ว มาส่องไปทีแล้วก็ขนลุกมากเลยนะคะ ตอนเช้านี่มาคนเดียวได้ ไม่กลัวสว่างแล้วนะคะ แต่ตอนดึกๆ เมื่อคืนนี้ก็ต้องมากับคนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งเนาะ ลองดูเอานะคะ ลองดูเอานะคะ ว่าท่านมีโชคมีลาภไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ยาย่าไม่ได้นั่นนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ท่านมองเห็นกันนะคะ เพราะก็จะทำแบบนี้ค่ะ FC ก็จะมีอยู่ที่ดวงโชคของท่านเนาะ ที่มองเห็นนะ ยาย่าไม่ได้บังคับหรือว่าให้ต้องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูเอานะคะ นะคะ ยาย่ายังไม่ได้เลขค่ะ เพราะยาย่าให้ FC ดูนะคะ เพราะยาย่ายังไม่ได้เลขนะคะ ยาย่าเมื่อคืนยาย่าก็เห็นเลข 5 กับเลข 7 นะคะ แต่ยาย่ายังไม่ได้เห็นเลขตัวนะคะ คือมันอยู่ที่เราอาจจะมีโชคมีลาภด้วย ยาย่าไม่ได้คิดว่าใครเห็นแล้วจะต้องถูกทุกท่าน ก็คงไม่ใช่เนาะ ไม่งั้นก็ แต่ก็ส่วนมากเลยถูกกันเยอะมากนะคะ ที่มาตรงนี้ มันก็อยู่ที่ดวงท่านแล้วก็ คนถูกหวยมากๆ ก็อยู่ เขาเรียกอยู่ที่บุญวาสนาถูกไหมคะ แต่ยาย่าเนี่ยพูดตรงๆ ว่าไม่ได้ค่อยได้เรื่องหวยนี่ก็จะมีบ้างแต่ไม่ค่อยได้เยอะเหมือนคนอื่นเขานะคะ เนี่ยนะคะ ลองดูเอานะคะ อันนี้อีกต้นอีกช่วงล่างนะคะ อันนี้ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างก็อยู่ที่ว่าท่านจะเห็นอะไรนะคะยาย่าไม่ได้ว่าให้ยุยงส่งเสริมนะคะ เพียงแต่ว่าก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็อาจจะมีโชคมีลาภกับเจ้าแม่ที่เรานับถือนะคะ อยู่ที่ความศรัทธาความนับถือนะคะ เพราะตรงนี้ย่าบอกตรงๆนะคะ มีรำแก้บนเกือบทุกวันเลยนะคะ มี FC โทรมานะคะ มี FC โทรมาตลอดเลยว่าถูกตรงนี้นะคะ อันนี้ยาย่าก็จะส่องให้ดูเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับคอหวย <laughs> นะคะ อันนี้ดูเอาเนาะเพราะว่าเลขนี้เรา ก็งวดหน้านะคะ รอลุ้นกลางคืนยาย่าจะพามา กลัวก็กลัวแหละ แต่ก็จะพามานะ เพื่อเอาใจคนคอหวยด้วยกันนะ <laughs> นะคะ ตรงนี้ก็จะมี FC ถูกกันเยอะนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าของท่านเนาะบางทีบางท่านก็ไม่ได้ส่องอย่างนี้นะคะ นอนฝันเห็นเองนะคะ อย่างเมื่อคืนนี้ก็มี FC จากต่างประเทศก็ดูนะคะ บอกเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวๆนะคะ ใส่ชุดขาวนะคะ แต่ FC ของในโพธิชาแนลก็เห็นสองท่านเลยนะคะ ก็แล้วแต่เนาะอันนี้มันอยู่ที่เซนส์ของแต่ละคนเนาะพูดถึงนะคะ อันนี้นะคะ ก็ยาย่าก็จะส่องแล้วแต่ด้านบนนะคะ ก็ลองดูเอานะคะ ถ้าถูกถ้ายังไงก็ดูเอานะคะ นะคะ นะคะ ก็จะดูจะส่องให้นะคะ ก็ดูเอานะคะเพราะยาย่าไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเอาใจคอหวยหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ลองดูเอาแป๊บนึงไปด้านหลังให้วันนี้วันหวยออกนะคะ ก็จะขอให้ถูกเลขถูก เดี๋ยวก็ยาย่าก็จะตอนนี้เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแป้ง ขอโทษนะคะเจ้าแม่นะคะ ก็เอาแป้งส่องไปแล้วลงไป ก็อยู่ที่ท่านจะมองเห็นกันนะคะ ว่าได้เลขอะไรนะคะ อยู่ที่ดวงโชควาสนาของท่านๆนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังยาย่าก็เพิ่งมาโรยแป้งให้นะคะ เป็นด้านหลังนะคะ ชัยนะคะ เดี๋ยวยาย่าอ่านนะคะ เดี๋ยวส่องให้ก่อนสักพักหนึ่งยาย่าก็จะไปแล้วนะคะ ก็เผื่อว่าคอหวยอยากเห็นเนาะก็จะส่องให้นะคะ ก็คงจะเป็นแค่นี้เนาะ อันนี้ก็มาดู มีแต่เช้าเลยสาธุสาธุนะคะ สาธุแต่เช้าเลยกับพระนะคะ สาธุสาธุนะคะ สาธุสาธุนะคะ วันนี้นะคะ สาธุสาธุนะคะ สาธุสาธุนะคะ สาธุนะคะ สาธุค่ะสาธุนะคะ สาธุค่ะสาธุนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สาธุ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สาธุสาธุนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ